สวัสดีรอบสองครับผม ช่วงเช้าได้ไปแล้วนะครับผม7 ลัง นี่ช่วงบ่ายลังที่3ครับผม
เบอร์ไทยสองห้างวังหัน
ไม่ได้ถ่าย2ลังแรกนะครับผม ในพานัดขึ้นเอาเลยนะครับ
อ้าว
แตกแล้วเป่าพ่นก่อน หินแตกลังแล้วนะครับผม <laughs>
เอาน้ำนะ
เป็นยังไง ส่งคือวะ
ตาขาวพวกเลย
ป้าฮ่าทีเด็ดอีกแล้วครับผม ครับสองลัง สองลังไม่ได้ถ่ายนะครับผม นี่ลังที่3ครับ หาแล้วนะครับผม
ห้างสี่ก็
โอ้โห บ่ถึงบ่ถึงเดี๋ยว โอ้โห ทีเด็ดเลยเดียว ขาวโบ๊ะเลย มี กูนะ เกือบมันซ้ำแขนเลยว่ะ แง่ก็แขนอีก โอ้โหหัวนี่นะ ทีเด็ดเลยว่ะ ใส่แยกเบิ้งถุงนี่ไหม
ใช่ใช่เป็นไรนะ
เดี๋ยวเอาถุงเล็กมาอีกเดียว หัวน้ำไหม
เด็กกันเลย
ได้การอีดีป่ะ แบบนี้เราจะไม่คั้นนะครับผมเราจะขายเป็นลังเลยนะครับผม โอ้ทีเด็ดทีเด็ด
ทำแขนทำแขน
คุณนะ โอ้สำแขนอีดีป่ะนะ ปักไงด้วยป่ะ ว่า
ไงไง ก็
หัวน้ำดีดีป่ะ
สองห้างเดียวก่อนกัด
น้ำดีกัน
เว้ยไทย
โอ้ สวยงาม
มีไม่เดียว
ไป หาต่ออีกนะครับผมไปเรื่อยไปเรื่อยๆนะครับตามทางนะครับผม เราหาไปเรื่อยๆนะครับผม เห็นพุ่มข้างทางก็แวะดูนะครับผม เจอสองรังนะครับ พานัดบอกเจอสองรังนะครับผม รังกำลังสวยๆนะครับผม นี่ครับ พานัดกระเป๋าควันแล้วนะครับผม
คุณอีกข้างหนึ่งจ้ะ
ได้
นี่ไม่ว่าทุกห้างอ่อนเนาะ
นี่รังหนึ่งนะครับผม นู่นอีกรังหนึ่งนะครับ
โอ้โหหัวน้ำแม่งนิ่มไว้ตรงหัวน้ำอุดๆเนาะ
สองรังนะครับผม มีไหมตรงหัวน้ำดีวะ ทีเด็ดเลยครับทีเด็ดอีกแล้ว โอ้ยมีไหม ตรงหัวน้ำขึ้นใหญ่แถววะ เดี๋ยว โอ้
เดี๋ยวอีกรังนึง
ผ่านเดียวถือแล้วนะครับผม
อู้กิ่งไม้
โอ้สวยงาม เดี๋ยวอีกรังหนึ่งนะครับผม
ไม่รู้เดือดหดด้วย
พาหน้ากระเป๋าควันแล้วนะครับผม
เสียมาใช้ตั้งแต่ไม่หด
มองเห็นอยู่
เห็นนะ
เห็น ช่วงบ่ายนี้ รวมทั้งหมดอันนี้ก็รังที่5นะครับผม
ติดตามงานเยอะนี่
โอ้ผ่านกระตัดลงมาแล้วนะครับผม ปิดตาสวยๆอีกแล้ว
งามอยู่ต่อ
เป่าควนสิกเนี่ยนะจักหน่อย หัวน้ำไหม ที่เด็ดอีดีปะ โอ้ ทีเด็ดอีกแล้วไม่เล็กนะครับ เดียวสองลัง
ลองสองลองก่อนเนี่ย
ตั้มอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยังบอกไอ้ใส่อยู่
ให้เอาไปปั่นข้างนอกดีกว่าเดี๋ยวมันจะออกไปยากดูทางออกดิ ถ้าดูทางออกอีกนิดเดียวนี่
เดี๋ยวออกก่อนนะครับผม เป็นน้ำนะครับ ห้อยไว้รถนะ เดี๋ยวจะเอาไว้ รถก่อนนะครับผมโอ้โห
นี่เจ้มันผสมหั่งนะ
หัวน้ำใหญ่เดียวหัวน้ำผสมหั่ง
นี่ก็ปั่นอีกนะ
<laughs> ไปอะไรก่อนเฮา เดี๋ยวไปไว้รถก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะได้เดินดูฝั่งนี้นะครับ ไปเก็บนะครับผม เดี๋ยวผมกับพานักก็จะเดินหาแถวนี้ก่อนนะครับ ไปครับผม ตอนนี้ก็เจออีกรังหนึ่งแล้วนะครับผม หากินตามข้างทางวันนี้
ปิดตาขาวโบ๊ะเลย
เอ้าบ่ยาสูบเป่าบ่
ต่ำมึงต่ำ
โอ้โหหัวน้ำ
ละหั่ง
โอ้ปิดตาเบิดหูเลยมั้งอะนะ ห่วยคือบินใส่คนวันนั้น
กินบ่
บินอยู่
มีรังนึงนะตั้ม
ฮะ
รังเล็ก
เล็กแค่ไหน
เก็บหมด
ได้อยู่ ข้อฝ่ามือ
ได้อยู่เท่าฝ่ามือ นะครับผม
โอ้หัวหน้าไหม
หัวหน้างามดีอ่ะ
แต่ละหัว
ปัดเงี้ยๆไปถือ นัดเด็กทิ้งหมองมือใช่
โอ้
โอ้โห
นางปิ่งเลยเว้ย
หัวน้ำ โอ้โหแต่ละหัว
เบิ่งฟังนี่เบิ่งฟังนี่ เบิ่งฟังนี่
ขาวโบ๊ะเลยวะ โอ้ขี้เด็ดอีดีวะ นี่รังที่6ของช่วงบ่ายนะครับผม
โอ้
ครับ
โอ
มด้เอาตัวไปหมดแล้ว
รังที่7 ฮะ
มดเอาไปหมดแล้ว
เดี๋ยวลงไปทางนั้นป่ะเดี๋ยวลงไปนั่นนะ เป็นเรื่องแล้วเขามีถุงใส่ถุงนั่นเนาะ
ครับผม
เนี่ยของเราอย่างนี้อันนี้มดกวนนะตั้ม
ไหน
มดกวนมีแต่น้ำหวานเนาะ
โอ้รังนี้มีแต่น้ำหวานนะครับมดกวนนะครับ
คือมดเอาลูกไปกินเลย
ตัวแม่ไม่อยู่แล้วนะครับผม
มีแต่มดแดงไฟมากวนนะครับ
เดินทางนี้
น้อยๆอันนี้หั่งน้อยๆ
อันนี้รังที่8นะครับผม
น้อยๆนึง หน่อยแต่มีน้ำอยู่ละมั้ง
รังเล็กนะครับผม แต่ก็พอมีน้ำนะครับ
เนี่ยเป็นไงล่ะ เนี่ยขาวโบ๊ะนะ
งามๆเลยผึ่งไม่ ประมาณอาทิตย์หนึงนี่แหละ
ขาวโบ๊ะเลย
ดูครับ 3 รัง
ตอนนี้เราไข่มุดเข้าไปตัวนี้
ยังไม่ได้มุด
ดูเลยดู มันจะแตกก็ไม่รู้
บ่ายนี้8 รังแล้วนะครับผมเดี๋ยว หาต่อไปเรื่อยนะครับผม
อยู่เดินลงๆได้ไหม
เอา ฝนคือจังลิ้นวะ นี่เราจะหาตามป่ามายาลาบแบบนี้นะครับผม ไปครับ